จริงต้องพาไปไหว้ไปไหว้ศาลเก่าเนาะเพราะว่าความจำ
อะไรนะไปนะข้าวสามสี่อ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวพาสามสี่ไปก่อน
ให้คุณยาย ที่เขาจุดธูปผม
ท่านเป็น ชาวอยุธยาร้อยเปอร์เซ็นต์
ว่าตรงนี้เกี่ยวเนื่องกับศาลแต่จริงๆแล้วศาลที่หมู่บ้านเขาเนี่ยน่าจะเป็นการบูชาเกี่ยวกับโขนละครพระรามที่ที่อยู่ในศาลของเขาแต่ทีนี้นั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับศาลพระรามที่เขาที่เขาเคารพบูชา
ที่ ครับ တင်ပါ တင်ပါဗျာမဲအတူဒီဘုန်းကြီးကျောင်းကအဲ့လိုပဲဒီဘုန်းကြီးကျောင်းကလည်းယာမဘုန်းကြီးကျောင်းလို့ခေါ်တယ်တဲ့အဲ့ဟာကြောင့်မလို့ဒါပေမဲ့ဟိုပါဘောနော်ကျွန်တော်တို့ကိုးကွယ်နေတဲ့နတ်နဲ့မတူတာလေ
นะครับ และเมื่อ
ယာမယာမဘုန်းကြီး ကျောင်း ပေါ့ ယာမဟိုပါပေါ့ ဘုန်းကြီး ပေါ့ဟုတ်ကဲ့
เมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อเมื่อสิบปีที่แล้วที่คุณยายออกสารคดีเขาน่าจะมีการเข้าใจคลาดเคลื่อนแต่วันนี้ก็เลยพามาที่วัดพระรามให้เห็นว่าวัดพระรามที่มันเกี่ยวเนื่องกับ
အာครับผม
เกี่ยวเนื่องกับ
ဒါ
อ่า
ศาลพระราม
ศาลพระรามเนี่ยคืออาจจะเกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าแต่ว่ามันอาจจะไปเพี้ยนที่นู่นหรือเปล่าก็ได้แต่ว่าก็เลยพามาที่
ก็อยากพามาค่ะ
วัดพระรามแห่งนี้
ครับผมဟိုပါပေါ့နော်ဆယ်နှစ်ကအယုတ္တရမှာလည်းဗာလဲရာမနတ်ကိုလည်းသွားကိုးကွယ်ရှင်တယ်တဲ့ဒါမဲ့ဒီအယုတ္တရမှာကဟိုဟာလေရာမနတ်ကိုးကွယ်တဲ့ဟာတွေပျောက်ကွယ်သွားပြီမရှိတော့မရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ဒါမဲ့ဒီဖေရတော့ပန်ကလေခေါ်လာပြီးတော့မှဒါကိုးကွယ်တာလေဒါပေမဲ့ဟိုဟာနတ်နဲ့တော့မဟုတ်တော့ဘူးဒါမဲ့နာမည်တူလို့ခေါ်လာကိုးကွယ်
คุยร้องไห้
ဟုတ်ကဲ့
ร้องไห้
ยายร้องไห้เลย
ดีใจ
ดีใจได้มากลับมาอยุธยา
นี่คุณยาย วอมีควยนะครับ
ร้องไห้
นี่คือชาวอยุธยาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่ะอย่าร้องอย่าร้องพามาถึงแล้ว
รุ่นที่เจ็ดนะครับของอยุธยาที่ท่านได้ ตั้งใจเป็น
อ่ะเดี๋ยวพาเดี๋ยว
หลั่งน้ำตาเลยนะครับ
ตรงนี้คือวัดนี้มันเป็นวัดร้างอ่ะ
တိုင်းထားတာတော့မြို့ဟောင်းဆိုလေသွားဟိုပါပေါ့နော်ဒီရှေးဟောင်းဖျားကိုခေါ်ပြီးမှတော့ဆုတောင်းခိုင်းတယ်လေဆုတောင်းပြီးမှဒီနားမှာစကားပြောကြတယ်
ครับมาตรงนี้
ဘုရားလက်လက်တော်မှာလည်းဘုရားရရှိတယ်
ใช่ไหม
နီလာတော့ဒီကျွင်းနီ
ไม่ใช่
ปีเนียโต
เริ่มเลย
ได้นะครับ